บางคนก็อาจจะไม่ได้ตกใจหรือเซอร์ไพรส์อะไรมันก็อ๋อกูก็รู้อยู่แล้วมึงเป็นอย่างเงี้ยกูอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติเป็นแบบเนี้ย แต่บางคนก็อ๋อจริงเหรอ งั้นก็เข้าทางเลยสิ
อ่า
บางคนเอาไปแบบเป็นเพื่อนแกล้งๆคอมเมนต์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ เออ
แล้วจริงๆกับผู้หญิง
สรุปมีมาจีบไหมคะ
เรายังชอบผู้หญิงอยู่ใช่ไหม
จะชอบผู้หญิงเหมือนเดิมครับ
เออ
เออ
มันบ่ได้มีอย่างชอบเหมือนเดิมคือเราเคยชอบแบบไหนเราชอบแบบนั้น
อืม
อืม
แต่เราก็ชอบผู้ชายด้วย
แล้วกับเบสอะคือยังไง
ว้าย
แล้วกับเบสคือยังไง
ตายแล้ว
เออ
กับเบสเป็นเพื่อนรักกันเพื่อน
อาบีเออ
เออ
รักเพื่อนซีเพื่อน love
เออ
อืม
จริงๆตอนนี้มีข่าวจิ้นกันเนาะ
เออ
ใช่คนเชียร์ฉ่ำเลย
คนบอกว่าเราโปรโมทธุรกิจ
อืม
เป็นการจิ้นเพื่อโปรโมทธุรกิจ
จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยผมทำยาดมฟินแหงเอ๊ะ
นั่น
เฮ้ย
ยาดมอยู่ไหนนะ
เออ
อยู่ไหนนะ
ภาพเข้า
เอ๊ะ
ส่งส่งอ๋อ
ยาดมอยู่นี่หรือเปล่า
ภาพเข้าภาพ
ส่งส่งให้เลย
ตายแล้ว
เข้า
ตายแล้ว
อ่า
จริงๆแล้วผมทำยาดม
เออ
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 อืม
แล้วผมอ่ะชวนนางเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
ผมเลยว่าเฮ้ยมึงเอาเท่าไหร่วะเบส
อืม
เออ
เธอเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อนกันเนาะ
เออ
เฮ้ยฉันไม่เอาโอเคไม่เอางั้นก็เลยมาถ่ายพอวันถ่ายปุ๊บถ่ายคู่กันปุ๊บ
อืม
ก็เกิดแบบ
จิ้น
FC เขาชอบ
อ่าเขาชอบ
เขาเลยบอกว่าเราคุยว่า2 บาทเอาไหม
อืม
อืม
คุยกับแม่เขานั่นแหละ
เออ
เอาสิแม่เขาบอกเอาสิ
เออ
เอา3 บาทเอาไหม10 บาทเอาไหมอะไรเงี้ยแล้วก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่เอา
เออ
อืม
แต่แม่เขาว่าเอาสิแม่เขาบอกเอา
เออแม่เอาลูกไม่เอาเออ
ลูกไม่เอาไม่เอาโอเคงั้นก็ให้ไปเลยไหนๆก็ไม่มีค่าตัวอยู่แล้ว
เออ
ครับทุกเวลาเราไลฟ์สดอย่างเงี้ยทุกการยอดขายก็เขาได้หมด
ให้เราให้เปอร์เซ็นต์เขายังไง
ได้เปอร์เซ็นต์
แบ่งเขาอยู่แล้วเจตนาอยู่แล้วใช่ไหม
แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ครับ
อืมระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมว่าให้เขาเท่าไหร่
เพราะ
ไม่ขอระบุดีกว่า
อ่า
เออ
พอ
2 บาท 3 บาทเมื่อกี้
พอคนเชียร์เยอะๆแบบว่ามันทำให้เราไอ้นี่จริงไหมคิดจริงไหม
เออ
จริงๆแล้วเรามีความรู้สึกดีต่อกันอยู่แล้วในความเป็นเพื่อน
กับเบส
เออ
แต่ในเรื่องอย่างอื่นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตไม่กล้าสาบานไม่กล้าพูดได้ว่า
อืม
ไม่หรอกไม่มีทางหรอก
เออ
เออ
เผื่อเกิดขึ้นมาอ้าวมึงบอกว่ามีทางนี่
เออ
เออ
แต่เผื่อมันเกิดขึ้นได้
อืม
เออ
ไม่มีใครกล้าไม่กล้าการันตี
มีเห็นที่คนเขาไปโยงว่าเบสเคยไปดูดวงไหมว่าเหมือนแบบที่หมอดูทำนายว่าแบบมันตรงกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่าดูดวง
คอมเมนต์แบบที่แฟนคลับอ่ะเขาขุดคลิปขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ว่าเหมือนแบบ
อันนี้ไม่เห็นดวง
เออเนี่ยหมอดูเขาบอกว่าบุคลิกมันตรงกับเราอะไรเงี้ยเออ
อืม เออมันตรงกับเออเนื้อคู่เบส
แต่จริงๆแล้วแฟนเขามีแต่คนหล่อๆไหมนะเราดูเราเป็นดูเราสิทีนี้
เราก็หล่อไง
เอาเหรอหมายถึงว่า
เออ
เออ
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิด
อืม
แล้วแต่คนจะพิจารณาเอาแต่ว่า
อืม
ยังยืนยันว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคือแบบปรึกษากัน
อืม
งานการ support กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือ